เจริญสุขเจริญธรรม ท่านผู้ที่สนใจ ในการฟัง ธรรมเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ วันนี้ ก็จะมาพูดถึง เรื่อง ความ โชคดีของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าท่านโชคดีก็เพราะว่าท่าน ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เราจะเห็นได้ว่า <coughs> พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจะ เอาเวลา <coughs> ของชีวิต ส่วนใหญ่ ในการบำเพ็ญเพียร น้อมจิตน้อมใจมาศึกษา กายาวานาคืบของตน แล้วก็ ใส่ใจในความรู้สึก ในกายเขาเรียกว่าโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตัวเอง ให้ความสำคัญตัวเอง ฝึกจิตตัวเอง เพื่อจะได้ มีที่พึ่งอันเกษม มีที่พึ่งอันสูงสุด ที่พึ่งอื่น ไม่มี เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจึง ปิดตา ปิดตาปิดหูปิดปาก แล้วก็มาดูใจ งดพูด แล้วก็หันเข้ามา โอปนยิกธรรมน้อมจิตน้อมใจที่ท่านเรียกว่า กายา นุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็คืออาศัยกายเรือนกายของเราเนี่ยแหละ เป็นพื้นฐานเป็นคูหาสยัง เป็นอาโสม ที่ ให้ใจ ได้สถิต ให้ใจได้อยู่อาศัย ก็ต้องอาศัยตบะตะโปจะพมจริยัญจะ ก็อาศัยความ ไม่เที่ยง ของกาย อาศัยความเจ็บความป่วยความอาพาธของกาย ในความวิกฤตของกาย ก็เป็นโอกาสดี ของการ ได้พินิจพิจารณา เหมือนคนบางคน ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำตั้งแต่ค่ำยันเช้า ทำงานหามรุ่มหามค่ำ วันๆขนขวาย ในการแสวงหาทรัพย์ภายนอก พอเจ็บป่วยหรืออาพาธไปไม่ไหว ก็เลยได้พัก ความเจ็บก็ดี ความปวดก็ดีของกายที่เกิดว่า เวทนานุเวสนาสติปัฏฐานเวทนาที่มันเกิดขึ้น ความเจ็บความปวดนะมันจะทำให้เราได้ระลึกนึกถึง เวทนาที่เกิดขึ้นกับเรา พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจึงอาศัยวิกฤตเหล่านั้นแหละ มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเอง จะได้พึ่งพาจะได้มีแนวคิด จะได้มีชีวิต ที่ไม่ประมาท ส่วนมาก มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ประมาท ก็เพราะส่งจิตออกนอก ไปหาที่พึ่งข้างนอก แสวงหาที่พึ่งอันเกษมจากภายนอก ก็เลยไม่มีโอกาส ที่จะได้พึ่ง ตบะ เดชะ ที่ตนได้ฝึก ยิ่งประมาท ยิ่งไม่ได้ฝึก มันก็ยิ่งไม่มีที่พึ่ง ยิ่งทรมาน มันก็ยิ่ง ขาดหลักขาด ความใส่ใจ เพราะนั้นอาพาธ จึงเป็น ความ โชคดีของพระอริยเจ้า ที่จะได้มาใส่ใจเหมือนพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ประชวรหรือไม่เจ็บป่วย ก็จะไม่มีเวลาดูแลตัวเองจะไม่มีเวลา มาคิดทบทวนกับตัวเอง พอลูกเสด็จไปหาพ่อก็เดินหนีไม่อยู่ฟัง ไม่อยากฟังไม่อยากเห็น เพราะไม่ได้ดังใจที่ตนเองต้องการพอไม่ได้ดังใจก็ เกิดความประชดประชันเดินหนีจนในที่สุด ความเป็นความอาพาธ วิจิตของสังขาร ที่มันไม่ยอมทำตามใจ ทำตามใจที่สั่งอยากจะลุกก็ลุกไม่ได้อยากจะไปก็ไปไม่ได้เพราะ เวทนากล้าอาพาธแรง พระเจ้าสุโธทนะ ก็ ไม่สามารถที่จะลุกเองได้เดินเองได้ก็เลยไปไหนไม่ได้ในวิกฤตนั้น ของสังขาร พระเจ้าสุโธทนะ ก็เลยต้องจำใจอยู่กับความทุกข์ทรมานในสังขาร ความไม่ได้ดังใจของสังขาร ความบีบคั้นของเวทนาที่เกิดขึ้นกับสังขาร จะได้นึกถึง สิ่งที่ตนทำเพื่อ ประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพระสงฆ์นิกรทั้งหลายนึกถึงก็ปลื้มใจ บางอย่างนึกถึงก็หดหู่ใจ เพราะว่า สิ่งที่ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนึกถึง สิ่งที่ทำ แล้วถูกใจก็ปลื้มใจก็ดีใจ ส่วนนึกถึง การงานที่ไม่ได้ดังใจ คนไม่ได้ดังใจก็หดหู่ใจ รำคาญใจหงุดหงิด ขุ่นเคืองจิตใจของตน จึงเป็น เหตุและปัจจัยที่ทำให้ จิตของพระเจ้าสุโธทนะนั้น แล่นไปในอดีตนึกถึงความหลัง ครั้งที่ยังแข็งแรงอยู่จะไปนู่นเสด็จไปนี่ มีอะไรก็ เพลิดเพลินไปในโลก หวาดกลัวไปวันๆ แต่พอมาอาพาธ นอนอยู่ที่ เตียงบรรทม พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เสด็จไปโปรดพุทธบิดานะ พอเห็นพระองค์ไปพระเจ้าสุโธทนะนี่ จิตใจอยากลุก พยายามปฏิฆะ พยายามปฏิเสธนะ แต่พระองค์ก็ได้ แสดงธรรม ว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข ก็บอกว่า รูปังอนิจจังรูปัง ทุกขังรูปังอนัตตา สาธยาย ให้พระเจ้าสุโธทนะฟังโดยสังเขป พระเจ้าสุโธทนะจึงน้อมจิตเห็น ปรากฏ สังขารนั้นไม่ใช่ของเรา สังขารนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา มันเป็นเหตุและปัจจัยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนกับอารมณ์ นั้นไม่ใช่ของเรา มันเป็นเหตุและปัจจัยเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความพอใจมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หาใช่ตัวใช่ตน หาใช่เราใช่เขาสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไม่ มาอาศัยชั่วคราว แค่หมดอายุขัยแค่นั้นเอง แต่สัตว์ทั้งหลายผู้มาเสพติดในสังขารนี้ ก็ประคบประหงมนะ ประคบประหงม นะดูแล จนลืมไปว่าวิญญาณของเราต้องไปต่อ จิตวิญญาณของเรา ได้อะไรบ้างจากการได้เกิดมาได้ทำอะไรบ้าง ที่เป็นตบะเป็นเดชะที่จะพึ่งพาอาศัยของตน ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ฝึก ไม่ได้น้อมจิตน้อมใจ ดูความจริงฝึกจริงเราจะส่งจิตออกนอก ส่งจิต ออกไป ที่ต่างๆออกไปหาบุคคลนู้นออกไปหาบุคคลนี้ออกไปหาที่ตรงนู้นออกไปหาที่ตรงนี้ จิตของเราก็ ไม่ได้โอปนยิโกไม่ได้น้อมมาดูว่า กายของเรานั่นแหละ จิตของเรานั่นแหละ คือห้องกรรมฐาน คือเป็นสถานที่ที่จิตของเรา จะต้องอาศัย เพื่อจะนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเรียนรู้สังขารของเรา ยอมรับสังขารของเราว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มี ความเกิดเป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เราหมั่นฝึกหมั่นทำหมั่นฝึกหมั่นทำฝึกจนเป็นนิสัย ฝึกจนเป็นอุปนิสัย ความจริงเราจะชอบไม่ชอบมันก็เกิดความเจ็บเราจะชอบไม่ชอบมันก็เกิด อาพาธเราจะชอบหรือไม่ชอบมันก็เกิดเพราะมันเป็น เรื่อง ของธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ผู้ใคร่ในการประพฤติปฏิบัติให้น้อมไปดู ความจริงที่ซ่อนอยู่ในกายของเราความจริงที่ซ่อนอยู่ในรูปของเรา ความจำได้หมายรู้ที่เกิดขึ้น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้ กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจได้เสวยอารมณ์นะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจเราอิงอาศัยเหตุปัจจัยนะที่ต้องอาศัยเหตุนี้มีเหตุนี้จึงมี เหตุนี้ดับเหตุนี้จึงดับ ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้นะเราจะมีเวลา น้อมดูจิตดูใจของตน ฝึกจิตฝึกใจของตนให้เป็นที่พึ่งอัตตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา บุคคล ต้อง อาศัยตนเป็นที่พึ่ง อาศัยเรือนกายของตนนั่นแหละเป็น ฐานรองของกรรมฐานเป็นฐานรองของจิตใจของเราอาศัยเวทนาที่เกิดจะเป็นสุขเวทนาก็ตามเป็นทุกขเวทนาก็ตาม ไม่สุขไม่ทุกขเวทนาก็ตามย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในสังขารนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้เราท่านทั้งหลาย ได้อาศัยเวลาของท่านนะ น้อมจิตน้อมใจของท่าน อาศัยสถาน ที่ห้องที่พักที่อาศัยของเรานั่นแหละ พร้อมจะดูแลกายของตนเองพร้อมจะเข้ากรรมฐาน ดูแลจิตใจของตนเองกับกายของตนเองวันละกี่นาทีวันละกี่ชั่วโมง วันละกี่เพลาก็ว่าไปตามสติกำลังสาสาโนปฏิ ปฏิบัติตามอยู่จะทำตามอยู่ตามสติกำลังเพราะฉะนั้นก็ให้เรา เอา เวลาที่ ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ถ้าเราฝึกบ่อยๆเป็นนิสัยทำบ่อยๆเหมือนกระแสไฟฟ้าที่มันติดดับติดดับนาทีหนึ่ง หลายครั้งจนเรามองเห็น ว่าไฟมันไม่ติดดับมันติดตลอดเพราะว่า มันดับเร็วมากจิตของเราเร็วกว่านี้ไม่รู้กี่เท่า เพราะฉะนั้นการฝึกการหัดเรียนรู้จิตใจของตนเองจึงเป็นสิกขาบททั้งหลาย เป็นหนทางออกบอกทางถูกให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นก็ ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย จงประสบความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ